ดูนะคะนี่วิเศษนั่งเอียงนะคะ วิเศษนั่งเอียงนะ นี่นี่เอียงตัวมาข้างหนึ่งนะคะ เห็นไหม นั่งเอียงนะคะ นั่งได้แล้วอ่ะ นั่งเอียงเนี่ยแบบนี้ค่ะ แบบคล้ายๆกับ อ่า เนี่ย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 น้องสตองนั่งเนี่ยค่ะ นั่งเอียงแบบเนี้ย เนี่ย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  นั่งประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ เนี่ยวิเศษนั่งได้อ่ะ นั่งเอียงอ่ะ เนี่ยค่ะ เอียง เอียงตัวมาข้างหนึ่งเห็นไหมคะ เอียงตัวมาข้างหนึ่งคล้ายๆกับน้องสตองอ่ะ แต่อาจจะไม่ได้เท่าของสตองนะ แต่นี่เอียงได้อ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ เก่งมากวิเศษ เนี่ย เขาทรงตัวเขาเท้าเท้าแขน เอียงมาข้างเนี่ยเขาเท้าได้นานมากเลยนะคะ โอ้เก่งมากๆเลยสุดยอดเลยลูก เก่งที่สุดเลย วิเศษทำไมเก่งขนาดนี้ลูก นับวันยังเก่งขึ้นทุกวันทุกวันนะ เก่งขึ้นทุกวันเลย เสียงใครทะเลาะกันเดี๋ยวไปดูก่อนสิ พระเจ้าเกเร พระเจ้าเกเรเข้ากล้อง เนี่ย ดูนั่งเอียง เอียงตัวมาข้างหนึ่งอ่ะ เก่งมากๆเลย เก่งที่สุดเลยลูก หืม นี่ นี่ ข้างนี้ลงมาเยอะแล้วเนี่ย เนี่ย ข้างนี้ขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ขาจะยันแบบนี้ ตัวจะเอียงแบบนี้ เนี่ยนั่งคล้ายๆคล้ายๆกับ กับโชกุนนั่งอ่ะ แต่ว่าเขาจะเหยียดขามาทั้งหมดไม่ได้ยังไม่ได้นะคะ โอ้ เก่งจริงๆเลย เก่งมากๆเลยลูก จะต้องออกก่อนลูก นี่นี่นี่พ่อพ่อแม่ดูวิเศษก่อนนี่หันด้วยหัน หันมองด้วย หันมองด้วย อืม หันมองด้วย ไม่ล้มด้วย ไม่ล้มด้วย เก่งมาก สแตม แตมเอ้ย แตมต้องใส่คอล่าเพราะว่ายังไม่ตัดไหมที่แผลที่แขนนะคะ หมอเย็บ หมอทำแผลให้แล้วก็เย็บนะคะ นี่น้ำตาล สแตมกลายเป็นติดห้องไปแล้วเนี่ย อยู่ในห้องกับแม่อีกแล้วเนี่ย ห้องยิ่งเล็กๆอยู่ยิ่งเข้ามาอยู่กันเต็มเลย เออ แต้มเอ้ย ติดห้องแล้ว วิเศษเก่งมาก วิเศษเก่งมาก นี่ตัวเอียงไปข้างหนึ่งนี่ตัวเอียง ตัวเอียงไปแล้วล้มไปข้างหนึ่งแต่ทรงตัวได้ เก่งที่สุดเลยเนี่ย ตัวเอียงนะคะ ล้มไปข้างหนึ่งแต่ทรงตัวได้เก่งมากๆเลย เก่งมากๆ ใช่ไหมน้องพลอย ใช่ไหมพลอย เก่งที่สุดเลยลูก เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละอย่างละอย่างเนาะ เดี๋ยววิเศษก็ดีขึ้นนะครับ คนเก่งของแม่เดี๋ยวหน่อยก็ลุกขึ้นเดินลุกขึ้นวิ่งนะลูกนะ ไม่นานหรอกเนี่ย ดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ลุกขึ้นวิ่งนะลูกนะ คนเก่งของแม่ ดูพี่โชกุนนอน พี่โชกุนก็อยู่ในห้องติดติดห้องออกไปข้างนอกก็ได้แป๊บแป๊บแป๊บก็วิ่งเข้ามา ชีต้ายิ่งแล้วใหญ่เลยชีต้า เนี่ยชีต้าเนี่ยติดห้องมาก เนี่ย ทุกคนที่เข้ามานอนในห้องเนี่ยเพราะว่าเขามีแม่นอนอยู่ในห้องไงพวกเขาก็เลยชอบกัน อยากเข้ามาทั้งหมดแหละดูแล้วท่าทางแหละแต่ก็เข้ามาไม่ได้มันเต็มห้องนะคะ ยายก็สวยแต่งตัว วิเศษก็เอียงอยู่อย่างงี้ เอียงแล้วไม่คืน จะตอง หลบก่อน หลบก่อนไอ้อ้วน หลบก่อน เออ มีการหัน เท้าเท้าแขน เท้าแขนแล้วหัน หันหัวไปทางโน้นด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย เก่งที่สุดเลยลูก เก่งที่สุดเลยครับ วันนี้เก่งมากไปคุยให้คุณหมอฟัง ไปคุยให้คุณหมอฟัง ตรวจร่างกายพิเศษ ค่าเลือด ค่าตับ ค่าไตดีหมดนะคะ แล้วก็ไปคุยเรียกพี่แป้ง เรียกแม่ให้คุณหมอดูนะคะ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ มี เอฟ ซี ไปที่โรงพยาบาลนั้นพอดี เอฟ ซี ก็ได้ดูวิเศษพูดนะคะ หัวเราะกันใหญ่เลย วิเศษเก่งมาก ทุกคนชมบอกเก่งมาก เก่งมากๆลูก เก่งมากๆครับ ทำอะไรกันลูก ทำอะไรกัน หืม หืม น้องเพชร ต้มซ่า ข้าวสวยไม่โวยวายลูก ไม่โวยวาย แม่ยังหูอื้ออยู่นะคะ เมื่อคืนนี้แม่เกียงอาหารเป็นพิษนะคะ ไปตลาดนัดกับน้องแป้ง แล้วไปซื้อ ลาบปลาดุกมานะคะ แล้วก็กินทอดมันอะไรหลายๆอย่าง แบบเพราะความหิวด้วยนะคะ ก็กินข้าวเยอะเลย พอเมื่อคืนนี้แม่เกียงปล่อยคลิปเสร็จปุ๊บทันที บ้านเอียงทันทีเลยนะคะ บ้านเอียงวึบเลยนะคะ บ้านเอียงวึบเลย แล้วทีนี้ บ้านหมุน บ้านหมุน อ้วก อ้วกจนโหดีที่น้องแป้งอยู่ด้วยนะคะ อ้วกจนแบบ เยอะเลยอ่ะ แบบ สุดๆเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ ตอนนี้ก็ยังบ้านยังโคลงเคงโคลงเคงอยู่นะคะ หูอื้ออยู่นะคะ หูยังอื้ออยู่ ก็ดีนะที่มียากินนะคะ ไม่งั้นแย่เลย เมื่อกี้คนก็โทรมา จะให้รับแมว แมวโดนรถชนขาหักแม่เกียงก็บอกว่าเลี้ยงเองเองได้ไหมเพราะแม่เกียงไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆ ทั้ง ตัวเองก็แมวก็เยอะนะคะ เคสขอความช่วยเหลือมาก็เยอะนะคะ เคสขออาหารก็เยอะนะคะแม่เกียงก็ไม่มีทุนที่ต้องไปช่วยคนนี้แต่ก็พยายามช่วยนะคะพยายามจะช่วยนี่เช้านี้ก็มี หมาโดนกัดอีกแล้วนะคะที่กาญจนบุรีโดนกัด โดนกัดแล้วแบบว่าขาหลังลากแล้วนะคะ จะไปหาหมอว่างั้นนะคะ อันนี้ใบเงินนะคะใบเงินเล่นเนี่ยใบเงิน ไปหาหมอนะคะแล้วก็มีคนก็ขออาหารมาเอาไม่เอาลูกเขาเจ้าเขาเจ้าไม่เกเรเจ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เจ้าเกเรเจ้าเกเร แม่ก็ไม่ค่อยสบายเคสก็เยอะคนให้ขอความช่วยเหลือก็เยอะ อาหารเป็นพิษก็ดีขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมาหูยังอื้ออยู่แล้วก็เพราะเมื่อคืนนี้อ้วกเยอะไงอ้วกออกจนหมดท้องเลยนะคะเมื่อคืนนี้ อ้วกออกจนหมดท้องเลย ดีที่มียาให้กิน ตอนนี้ก็ ลูกมาดูแลลูกได้แล้วนะคะมาดูวิเศษได้แล้วดีที่เมื่อคืนนี้พาวิเศษฉี่ก่อนนะคะ ทำคลิปทำอะไร คลิปก่อนนั้นไม่แกงทำไว้นะคะก็ว่าจะลงทีนี้ก็ ทำคลิปทำอะไรไว้แล้วก็พอพาวิเศษฉี่เสร็จพากีวีฉี่เสร็จ ทีนี้ ช่วงที่ปล่อยคลิปนั่นแหละช่วงที่รอปล่อยคลิปนั่นแหละก็พาลูกพาอะไรฉี่เสร็จแล้วก็พอปล่อยคลิปเสร็จบ้านไปเลยนะคะบ้านเอียงเลยเอียงเลยก็ อ้วกเลยนะคะ แม่เก่งคิดว่าน่าเป็นอาหารเป็นพิษด้วยนะคะเพราะว่าอ้วกมาโอ้โหมีมีแต่แบบ ทีนี้เบื่อเบื่อลาบปลาดุกไปอีกนานเลยนะคะ อีกนานเลย หิวข้าวด้วยแหละก็เลย กินไปเยอะนะคะ